เรียบร้อย
เฮ้ยติ่งมันสู้ได้จริงเหรอ
ได้ดิเมื่อกี้โอ้โหตายไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ <chuckles>
ฮะ
เงี้ยยิงก่อนได้
เฮ้ย
ยิงพี่
เปรียบ
เออ
กิ้งพี่กิ้งแบบสะบัดสะบัดไล่แมงวันหลังบอสอะพี่ติ
เฮ้ย เออ เฮ้ยอบอบ
เออ
อบอบ โหเลือด
ยิงพี่กิ้งไล่แมงวันหลังบอส
เรามันเป็นตัว
เออจริงด้วย
support เลย
คิดว่าบอสบอสมันต้องเลือกคน stat เยอะก่อนแน่เลยมันไม่สนใจพี่กิ้งเลยทั้งเกมเลย
อ่า
พี่ติ่งต้องรอให้พี่กิ้งตี
โอ้ย
จะไปบวก
ติ่งฮิวให้เมื่อกี้
โอ้ ได้ฮิวให้อยู่
เออเออ
มันมันโดนโดนล็อกฮิวมัน โอ้ย จะแตกแล้วเนี่ย
เออเออ เออ เออ
ยากยาก
เออ เออ นี่ผมตีมันอยู่เนี่ยมันเหมือนมันไม่สนใจอะไรแล้วอะ
<chuckles>
ใช่ มันเอาแต่พี่ติ่ง น่าจะอัลกอริทึมมันตั้งให้เอาคน stat เยอะกว่าเลเวลเยอะกว่าก่อนมั้ง
เออเออ
นี่แน่กระเด็นไปซะ
เออ เออเอออ่ะอ๋อ มาเลย
เอาเป็นนิ้ว
เออ
ยิงสู้มัน
เออ เออ เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
อึ๊บ
เออสู้มันได้เออสู้มัน
นี่ไง นี่ไง ล้มไปดิ โล่ อะไร
เออสวนมันเออ เออ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ ฮ
ขนาดหมุนรอบตัวยังไม่โดน
ึ
damage พี่กิ้งเลย
โอ้ย
เออเออ
โอ้ย โอ้ย
เออนี่ไง
skill หมุนรอบตัวยังไม่โดนพี่
นี่
เอ้ย
กิ้งเลยต้องโดนพี่ติ่งเดียว
ไง นี่ไงเออ
เออยิงมัน ยิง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 
อึ๊บ
ต้องหลบแล้วพี่กิ้งเดินชนเลย
อย่า
มัน no damage ใส่พี่กิ้งอ่ะ
อืด
ใส่พี่กิ้งคนเดียวอ่ะ
โอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยขึ้นไปแล้ว
นี่ไง นี่ไง ติดบนนั้นแหละ
เอาติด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 
โอ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กแล้วมันติดบั๊ก <laughs>
ติดอยู่บนนั้นแหละเอาชนะเลย
ชนะแบบภาคภูมิใจ
เออ ตีกันขึ้นมาติดบั๊ก
<chuckles>
อะไรวะ
อะไรมีเฟสสามเหรอเรียบร้อย
เฮ้ยบ้า อ้าวนี่ใครอ่ะ
นี่ บอกพอแล้วพอแล้วจบแล้วครับ หนังเลิกฉายคิงต้องทำตัวใหม่เลยนะมันบอกว่าคิงมันแค่แมงวันตอมอะ
หก core สิบสอง thread สำหรับ ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์ เอฟ เมนบอร์ดที่นำมาใช้เป็น แซด ห้าเก้าศูนย์ Aorus Pro เอ เอ็กซ์ อ้าว สำหรับ ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ปรับตามนี้ครับ Super Resolution Tab ดี แอล เอส เอส แบบ Quality นะ Graphic Quality เป็น High Medium High Medium High Low Medium